And I want a life where I'm
สวยมากๆครับทุกคนครับ แปลงเล็กๆกำลังดีนะฮะไม่ต้องเยอะจนเกินไปเนี่ยเรามาพักผ่อนเรามาเกษียณเรามีสวนเกษตรไว้ทำเรามีทุเรียนไว้กินเนี่ยต้องแปลงนี้เลยครับ ตอนนี้อยู่กับคุณโต้งจันวาดนะครับแล้วก็ทีมงานพี่ๆเราฮะอยู่ที่ตำบลวังใหม่อำเภอนายอามครับ มาชมบ้านสวนทุเรียนนะครับเนี่ยเป็นสวนทุเรียนลักษณะเป็นบ้านคล้ายๆสไตล์รีสอร์ทเป็นโมเดิร์นเนี่ยเป็นยก ระดับเนี่ย2ชั้นเนี่ยทุเรียน5ปีครับทุเรียน50ต้นนะครับนะ ใบนี่มันควับนะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับทุเรียนให้ผลแล้วนะครับ แยกเข้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยครับ ประมาณ10นาทีครับ นี่ที่โฉนดนส4จนะทุกคนครับ เนี่ยวันนี้นะฮะ ราคาดีงามครับ
ปัญหา แต่เรื่องแบ่งนู่นนี่นั่นเนี่ยสำหรับผมอะมันเป็น